สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ 55yo Channel วันนี้ผมก็มาย้ำหมายเดิมนะครับผม หมายคลองทวีครับผมเจอน้าเขาตกอยู่คนหนึ่ง เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับผมว่าจะแห้วหรือเปล่า แต่ก็ทำแต้มมาแล้วครับผมแต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ผมเอามาสองคัน น้าเขาอีกคันนึง ก็ครับผม เมื่อกี้นะเขาล่อปลานิลใหญ่ไปตัวนึงครับผมโอ้ถ่ายไม่ทันครับผมมัวแต่เชียร์ โอเคของผมยังเงียบอยู่เลยครับผมมีแต่ปลาตอดตุ๊กตักตุ๊กตักแต่ตอนนี้ก็ ทำไปหลายแต้มแล้วครับผม แต่ยังไม่ได้โชว์ ยังไม่ถึงเวลาพอดีพอดีแบบมาถ่ายคนเดียวไงก็เลยแบบลำบากนิดนึงครับผม ครับผม ตอนนี้นะก็ล่อตัวใหญ่ครับ <laughs> ล่อตัวใหญ่ครับผมแต่ แต่เป็นปลาช็อกเกอร์นะครับผมโอเคครับผมเมื่อกี้ผมก็ ตกไปอีกหนึ่งแต้มครับผมแต่เป็นปลานิลนะครับผมไซส์ประมาณห้านิ้วครับ ผมก็มาเจอนะนะนักตกปลาอยู่ที่คลองทวีอีกหนึ่งท่านนะครับผม น้าเขาก็ลงเบ็ดไปหลายคันเหมือนกันนะครับผมหนึ่งสองสาม สี่ห้า วันนี้ก็เงียบแล้วครับผม ขอบคุณครับ ไปครับผมเราไปลุยของเราดีกว่า ครับผมผมก็ได้ได้มาอีกหนึ่งแต้ม อ่า โอ้ย ระวังนะครับผมแม่งปักเจ็บ ตัวไซส์ก็ไม่ใหญ่มากครับนี่ ประมาณ สามนิ้วได้ไหม สี่นิ้วสี่นิ้วแล้วกันอ่ามาสี่นิ้วครับผมขอบคุณครับ อ่าวันนี้เราก็ไม่แห้วนะครับ โอ้มีศพใหญ่ด้วย ปลานงปลานิล ปลาตะเพียนไว้สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม มีเวลาตกแค่หนึ่งชั่วโมงเองครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม 55yo Channel โอเคครับผมเดินทางกลับบ้าน